ตอนนี้เราได้ลายท่อน้ำทิ้งนะคะ ของเดิมมันไม่ slope นะคะ มันตก ตกซ้ายปะหรือตกท้องช้าง
ตกสาย
ตกซ้ายใช่ไหม ของเดิมตกซ้ายนะคะ ก็เลยโฮซอที่ตัวท่อที่ออกนอกบ้านใหม่นะคะ ให้มันต่ำลง เราจะเดิน เดินท่อน้ำทิ้งก่อนนะคะ ให้ได้ระดับแล้วเดี๋ยวจะถอดเพจเก่าออกแล้วก็ยึดเพจใหม่นะคะ ข้างในจะเป็นสี่หุ่นนะคะ วันนี้เราพามาชมงานติดตั้งแอร์ใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Mitsu Electric Super Inverter นะคะ MSY-GT สิบแปด วี เอฟ นะคะ หน้างานก็จะอยู่ชั้นสองค่ะ ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งที่จะยึดเพจมุมเดิมนะคะ ถอดแอร์เก่า แล้วก็จะเดินท่อด้านในด้านในผนังนะคะ มันจะมีแผ่นไม้ปิด ปิดได้นะคะตรงนี้ เสร็จแล้วด้านนอกก็ทะลุออกมารูเดิมนะคะ รูเดิมตามลายนี้นะคะ แล้วก็แอร์ตั้งพื้นตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ลายท่อน้ำทิ้งนะคะ ของเดิมมันไม่ slope นะคะ มันตก ตกซ้ายปะหรือตกท้องช้าง
ตกสาย
ตกซ้ายใช่ไหม ของเดิมตกซ้ายนะคะ ก็เลยโฮซอที่ตัวท่อที่ออกนอกบ้านใหม่นะคะ ให้มันต่ำลง เราจะเดิน เดินท่อน้ำทิ้งก่อนนะคะ ให้ได้ระดับแล้วเดี๋ยวจะถอดเพจเก่าออกแล้วก็ยึดเพจใหม่นะคะ ข้างในจะเป็นสี่หุ่นนะคะ
ยี่สิบสาม
นี่นะคะหน้าตาของ จี ที สิบแปด วี เอฟ รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับ จี วาย แหละ แต่ว่าขอบ ขอบเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ถ้า จี วาย จะเป็นสีฟ้า แล้วก็ความใหญ่นะคะ ได้ ได้ความอ้วนใหญ่แล้วก็ยาวเพิ่มขึ้นนะคะ ของเดิมจะ จะสั้น อันนี้ยาวกว่า
ยาวกว่า ชัดเจน ยาวกว่าใหญ่กว่า
เราต้องขยับซ้ายป่ะหรือว่า
เราต้องต้องอิงอิงขวาเป็นหลัก เพราะให้ต้องให้มันปิดปิดงานฝ้าไง
อ๋อ
ต้องให้ปิดงานฝ้า
นะ ต้องต้องปิดฝ้าก็คือให้
ต้องปิดรูอะรูเดิม
ให้มันล้นซ้ายได้
ใช่ให้มันออกเราต้องอิงฝั่งขวาเป็นเกณฑ์ ไม่ให้มันเห็นช่องว่าง
เหมือนจะง่ายนะ
อืมโอกาสระยะฝั่งต้องเอาเราต้องให้ฝั่งขวาใช่ไหมให้ ครอบฝั่งขวาปิดรูพอดี
อ๋อ
ว่าให้มันล้นออกมา
ที่เขาเจาะเอาไว้ใช่ไหม
ที่เขาเจาะไว้ใช่
ท่อแอร์
พอแอร์ต้องเข้านะ
อ๋อเขากรีดกรีดไม้เพื่อจะเอาท่อแอร์ออก
อือฮึ
นี่ก็ เราติดตั้งมาแล้วหลายตัวนะคะ จี ที
หนัก
จี ที สิบแปด
อ่ะ โอ้โห
ใหญ่ อ้วนกว่านิดนึง
น่าจะประมาณ เก้าสิบสองเซน
อืม ตัวนี้จะยังเป็นสองดาวนะคะ จี วาย จี วาย จะเป็นสามดาวนะ ยาว ร้อยแปดเซน โอ้
ตัวนี้
อ้วนนะ
อืม
อ้วนสามสิบสาม สูง
ก็ประมาณ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
โอ้โห
ครึ่งครึ่งมือ
สามสิบสาม
เจ็บแล้วครับ
สามสิบสามเราลองวัดได้ปะ
เดี๋ยวลองดูก่อน ต้องต้องดูรูรูออกก็น่าจะได้นะดูท่อแอล เปลี่ยนออกมาประมาณ
ได้อยู่
ที่เก้าเซน
เราได้แอร์คอยเย็นนะคะ ขึ้นมา เกี่ยวนะคะ แต่ยังไม่ได้เดินท่อนะคะ นี่เป็นแต่ว่าเราก็เป็นรูปร่างคอยเย็นขึ้นมาแล้วนะคะ จังหวะนี้ก็จะเข้าตำแหน่งยากนิดนึงนะคะ แก้ลายท่อน้ำทิ้งใหม่นะคะ โฮซอมใหม่ ก็ตอนนี้ช่างกำลัง เดินครอบรางท่อแอร์อยู่นะคะ แล้วก็ กำลังใส่ตัว จ้ำไฟนะคะ กล่องบล็อกไฟ ตรงนี้จะเป็นไฟเมนนะคะ อยู่ใกล้ๆคอยล์ร้อนเลย ตัวมิตซูเขาไฟจะเข้าคอยล์ร้อนนะคะ แล้วก็ต่อจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ connector แล้วก็ฝากมากับท่อแอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ฝากมากับครอบรางท่อแอร์
สุดยอดเลย
นี่นะคะ ด้านบนแล้วก็ โอซอเพิ่มลงมานะคะ มากันตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ บ่ายบ่ายสอง ได้แค่นี้นะคะ
ใกล้แล้วฮะ
น่าจะมืด คือนอนน้อยนะคะ ก็เลยเสร็จเสร็จช้านิดนึง ถ้านอนเยอะก็เสร็จเท่ากัน
ไม่มีผลต่อการทำ
ไม่มีผลในการทำงานนะคะ นอนเยอะนอนน้อยก็เสร็จเย็นหรือมืดเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นอยู่กับหน้างานนะคะ ความยากของ ยิ่งเป็นแอร์ใหญ่ใช่ไหมหมื่นแปดด้วย ท่อก็จะ เดินออกยากนิดนึง หน้างาน หน้างานสูงมากนะคะ ช่างต้องขัดสมาธิเลยอะทำงานอะ
วันนี้ตั้งเป้าไว้สองทุ่มครับวันนี้
ไม่จริงเหรอ หกโมงก็พอแล้ว
ตั้งเป้าไว้สองทุ่ม
จวดจวดไหมจวดหรือย้วย
จวดจวด
นี่ลองดึงดิ ว้าว จะใช้เป็นท่อของบางกอกไปนะ ท่อสามขุม
มันคือศิลปะ โอเค นี่เนาะ
อืม
แกะมาเลย
ตัดท่อเพื่อเข้า ลาย สายไฟเมนนะคะ
เก็บเก็บเก็บ
ที่ตัดอะ
นะ ล้างมัน
มาดูว่าข้าวขาหมูจะทำงาน ไวขึ้นหรือเปล่า ลูกค้าเลี้ยงข้าวขาหมู
ของดีนะของดี
สองสองวันติด เหมือน เหมือนนัดหมายกันมา
ของดีของ
เนี่ยเป็นไฟ สวยสวย ถึงจะนอนน้อยแต่ก็งานเงียบนะคะ แต่จะ เสร็จช้านิดนึงนะคะ
เสร็จช้าว่าทำช้า
นี่ มีการระดับน้ำด้วย
เสร็จช้าว่าทำช้า
เธอ เธอของใหม่ พอดีปะ
เพี้ยเลย
เอียงเปล่า
เพี้ย นี่วัดระดับน้ำนะ
ก็ตรง
ตรงไหมเพราะว่าเขาวัดระดับน้ำ
ก็นั่งเอียงมันก็เอียงอะดิ
นิดนึง
หลบไปทางซ้ายนะ เริ่มเห็นสวรรค์ที่ปลายอุโมงค์นะคะ เอ้ย <laughs> เริ่มเห็น เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ไปไหนสวรรค์
อ่ะยังไม่เสร็จนี่ ยังมีอีกนิดนึงนะคะ
ไม่นิดเลยแหละ
งานอลังการเขาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ งานที่
โค้งไหน
เป็นงานครอบรางที่ซับซ้อนที่สุดในโลกนะคะ
รถไฟ ชูเสียบ
ท่อน้ำทิ้งก็จะมาเดินลง
ทางนี้
ท่อน้ำเดนนะคะของบ้าน ตัวนี้เลย กำลังดัดท่อทองแดงแอร์นะคะ
ลงโค้งไปที่เรียบร้อยแล้วอุ้ย
เป็นท่อสองหนสี่หน
ไหนไหนอะโค้งไหน
อันนี้ในนอกบ้านหรือในบ้าน
ในบ้าน หลงโค้งเดี๋ยวครับหลงโค้งแป๊บนึง
ฮะ ดัดลงนะ
นี่นะ
อืม
ถูกเหรอ
ระวังโดนทีวี
นี่ซื้อซื้อทีวีที่เขา
เขาบอกเขาหลงหลงโค้งใช่ไหม
อืมหลงโค้ง
ไม่ว่า
อย่าอย่าอย่าเล่นอย่าเล่น จะแป๊ก ถึงมุกแป๊ก จะแยกท่อพัน
นึกว่ารถขายไก่ย่าง
ไป
กำลังเข้าแฟร์แล้วค่ะ เดี๋ยวไปเอาท่อสองมา เราจะบ้านแฟร์นะคะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวแฟร์
ไหน
อยู่นี่
ฝุ่นมั้ง มีฝุ่น
บานแฟร์แต่ลืมใส่หัวแฟร์ นี่ สะดวกสบายนะแต่มีบาทรับ ไม่ต้องใช้เหรียญบาท ให้อาจารย์สอนให้ให้เอาเหรียญบาท โผล่มาเท่าเหรียญบาทก็พอดีหน้าแฟร์ นี่ไม่ต้องละ ทาแล้ว เก็บเลยทาแล้ว
น้ำมันอะไร
น้ำมันทาแฟร์
นี่มานี่มา
เดี๋ยวนะ มาดูงานไฟนะครับ เมนเข้าคอยล์ร้อนนะครับ แล้วก็จะมีย้อนกลับมาที่คอยล์เย็นอีกสี่เส้นนะครับ เอส หนึ่ง จะเป็นลายนะครับ เอส สอง neutral เอส สาม เป็นสัญญาณ control ครับ แล้วก็จะมีกาวอีกหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้งานบิวนะครับ พันผ้าเก็บกันเหงื่อนะครับ ไล่ เรียบร้อยนะครับ
กำลังจะบานแฟร์ฝั่งคอยร้อนนะคะ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา อีกหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง น่าจะทุ่มหนึ่งอะเก็บของอีก
นี่ตอนมารถก็ไม่ติดนะ ขากลับรถก็ไม่ติด
เกี่ยวอะไรเนี่ย เกี่ยวอะไรกับบานแฟร์
อ๋อมาทำงานก็ออกตื่นในตีห้า ขากลับก็กลับประมาณสองทุ่ม
เที่ยงคืน
แรงดันก่อนรันเครื่องนะครับ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา โอเคครับ เดี๋ยวมาเรามารันกันรันเครื่องกันครับ <laughs> กับ Mitsubishi Electric Slim นะ มาดูหลังรันเครื่องนะครับ กระแสได้ที่ แปดจุดห้า จาก เก้าจุดห้า แอมป์นะครับ คอมเริ่มคอมหลีรอบก่อน แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ
ข้างนอกร้อนระอุนะคะ นี่ คอมเร่ง speed สูงสุด มาดูตอนเราเก็บรายละเอียดนะคะ เราก็พันผ้านะคะ แล้วก็เว้นระยะให้ service ล้างง่ายๆเลยนะคะ เว้นแบบหลายหลายฟุตหลายเมตรเลยนะคะ ก็เข้าเฟรมแล้วก็ใช้แรปปิดรูนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นกล่อง กล่องไฟนะคะ เมนไฟ มาต่อเข้ากับครอบราง เมนไฟเข้าคอยล์ร้อน ก็ เข้าไปที่ด้านในบ้านใช้กระโหลกนะคะ ท่อน้ำทิ้ง ก็เจาะลงล่างใช้ก้ามปูนะคะยึดแล้วก็ปล่อยลงในรูน้ำเดนเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยสวยงาม มิตซู Electric Mister Slim Inverter สองดาว MSY G จี ที สิบแปด วี เอฟ นะคะ อยู่ด้านใน เปิดไม้นะคะ เปิดแผ่นไม้หนึ่งแผ่นแล้วก็ลายท่อจะอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ปิดไม้ลงไปเหมือนเดิม <laughs> เหมือนงานบิ้ว <laughs> แต่ว่าติดค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ส่วนอุณหภูมิหน้าเครื่องนะคะ ได้ สิบห้าจุดห้า สิบห้าจุดห้า องศานะคะ ก็ถือว่า เย็นไวนะคะ ห้องก็พอดีกับแอร์ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นบ้าน เป็นพื้นไม้นะคะ แล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ก็ อมความร้อนนิดนึงนะคะ ต้องใช้เวลา ในส่วน return พื้นที่จำกัดนะคะ เพราะว่าลูกค้าใช้ตำแหน่งเดิม return ข้างบน ประมาณ ยี่สิบแปด ยังได้สิบ สิบห้าจุดสี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ